ป่วยแล้วหนึ่ง
อืม
ชื่อน้องอะไรคะ
บักนู
บ่แม่น
อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยชื่อน้องอะไรคะ
ลูกอบต
น้อง
จ้าดองนู
น้องหนูพนอ่ะน้องหนู
นูนี่นูนี่
น้องหนูได้ข่าวว่าเป็นรอดอ แต่วันนี้จะแปลงร่างเหรอนะคะ
นูนี่ อ่าเป็นรอดอสาวกิจกรรมรอบกองไฟ
รอดอสาวค่ะเอาลองชุดอีหยังบัดนี้ใส่ชุดหยังนั่นน่ะ
มึงบอกพอมึงเหรอบอก
บอกแล้ว
ใส่ ใส่นมแต่ว่าใส่ชุดรอดอ
อ่า
มันแบบใดนี่งงฉันบ่เข้าใจเด้นี่
จิกคู่เบาๆเนาะ
ชุดหยังนี่ชุดไปใส่นี่
สุไปเย็บสิพาแม่เทศสีไปเย็บ
เออ
ว้ายว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนให้ อันนี้มันหยังนี่เป็นคนบางเว้นอยู่หมอลำบ่นี่พอลุง
เมตาโปมัน
อ่าใส่นมใส่เอยป้าลองสูตรชุดหยังนั่น
อืมเออเออ
ธีมใดนี่มาเบิ่งดูฉันก็บ่เคยเห็น
ทีมงานศพ
เออ
ธีมใดนี่
เออ
เอวก็มาเออเมตาโพกแล้วหนึ่ง
ป้าดกูยอมแพ้เด้อ
ตั้งแต่กูเป็นกันตั้งแต่กูเป็นกระเทยมากกูก็ยังไม่ได้ใส่สุดปานนี้เลย
ยอมแพ้ถ้ากูเป็นกะ ถ้ากูเป็นกะเทยมากูยอมแพ้เด้อแบบนี้เด้อพี่น้อง
ไอ้ยันหยาดแค่นี้ก็พอแล้วหนูสวยแล้ว
เอา
เออ
โอ้นมสาวมัธยมตินั่นน่ะ
มันกับบมันกับบกูแหละเนาะ
แม่ บอกระสามัธยมหกเปียเนาะ
โอ้ยนมสาวมัธยม
มึงกับล่องมึงกับล่องไอ้เคซี่อมค่อยบนนู่นล่ะ
โอ้
ว้ายเวลาอยู่บูจูท้ายคลิปลง YouTube อีผี
ไม่ต้องถอดออกจะทำให้เป็นสะโพก
เออสะโพกหมอเทพเนาะ
มีสะโพกอยู่แล้วค่ะ
นี่แหละ
นี่เลยอ่าเขาจะมีการถอดกางเกง
นี่สะโพกสะโพกอยู่แล้ว
เมื่อยเด้ฝนบ่ตกวัดกูก็ย้อนอี
งาม
มึงยางพานีเอฟเพื่อนมันทำมันค่อยแข็งหามึง
สวย
มีสะโพกจริงๆนะคะ
เออ
เออ
โอ้คุณยอมแพ้
เออเออ
ว่าโอ้ยโอ้
เออ
เดี๋ยวสิอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี่อีกส่วนหนึ่ง
ใส่สุดละเป็นจังสี่แล้วโอ้ยกูอีตนพอกับแม่อยู่เฮือนเด้
ใส่สุดแล้วเป็นจั่งซี้พะนะ
กูอีตนพอกับแม่ แม่โทรมาแม่โทรมาพอโทรมา
ฮัลโหลครับ
เออ
เจ็ดสี่เจ็ด
อ๋อพอดี
สิมาแต่งอีหยังหนู
ความอี
หนูเป็นลาบค่ะ
อ่าใส่สุดต่อไปใส่สุดต่อไปบัดนี้
ผมยาวเป็นลูกค่ะ
โอ้ยฉันยอม ฉันยอมแพ้กระเทยทางนี้ให้
โหดโพง
ฉันก็ว่าคนนี้คักแล้วนี่
เออเมียตะปูมันเนาะ
เออ
เพิ่นจะคิดว่าเพิ่นพาน้องเพิ่นจะเปรียบกูหนนะ
อืม
กูต่อพาจักแปดเต่านี่เออเบิ่งพาน้องกับพาใส่มาพลังนะ
เขาต้องใส่ไม่หยังเนี่ยบัดสุดใดบัดธีมใดบัดนี้
ปอสุดนาง
ตีมงูเหลือมอิ่มหมา
เออจริงเลย
พาพางูเหลือมอีหมา
เออ เออ
พูดถึง
เออเลิศงามเออเลิศ
โพกเอยเอวเอย
ปลาสะพอไป
เออเลิศ
มันเกิดปีหยัง
ปีมัน
มันมา
เบื่อกูยอมแพ้
เกิดปีเดียวกับปีบื้อละ
เกิด
เออ
เกิดเกิดปีแล้ว ปีเกิดปีละกา
มายอมแพ้แท้เรามากินข้าวด้วยกันเฉยๆนะคะ
เดือนมัน
มัน
เออ
อืม
ป้า
ถุงน่องคนสัตว์อีกต่างหากนะคะ
เออ
ถุงน่องคนสัตว์
แล้วอันมึงสุดทุ่งน้องลาเดี๋ยวก่อน
สะโพกนี่ของแท้เนาะ
มันมันเป็นคนซาดีแหม่เออเนียน
ไปลองยางมึงดู
มันเนียนแห้งเลย
ลองยางลองยางให้กรรมการมึงดู
เออ
อ่ะ
ยางยางแคทบอลมึงดู
มีเอวมีโพกเด้อ
เออเออ
บาง
เอาไป
ยางมึงดู
ทีนะ
ได้ดูเอวดูโพกจ้ะ
เอายางมึงดู
ไปไหนอีเปียวไปอาบน้ำก็จะไปอาบนะ
หนึ่งสองสามตึกตึก
เออ
เออเลิศเออเลิศเลิศ
ตกรอบจ้าไม่ผ่าน
เลิศเลิศ
แต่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 
เออ
แต่แต่แต่
เออเลิ
เออ
แต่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 
ศ
เออ
แต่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 
เออเลิ
อุ๊ย
เออ
ศ
หนูซื้อเซฟมาด้วยแต่หนูไม่ได้เอามา
เออซื้อเซฟ
เล
ตรีตรีตี
พร้อม
ิศเชฟพี่ก็มีเอาไหมใหญ่มากเลย
แต่ แต่รีรีรี
อุ๊ย
เออเลิศ
แต่แต่
แต่แต่ก็ไม่รู้สินะ
มึงเอาหมอนข้างวะ
อุ๊ย
กันเลยนี่ไง
มึงให้กูตีแข้งบ่
เอออะยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อยทำท่า
อุ้ย
โก่งตูดหน่อยยั่วๆ
เอออยู่
ของ
โก่งตูด
อะ
มันสองขางยังบ่ทันของกูงีบหนึ่งเอาด่า
โก่งตูดยั่วๆก้มลงอีก
พ่อรู้ไหมนี่ ถ้าพ่อรู้จะเป็นยังไงนี่
อุ้ย อุ้ยปากกาตกก้มเก็บสิปากกาตกโอ้
เออ
อืม
เลิศ before and after ก็ยังว่ารอดรอดอสาวแหม
แล้ว
เอ
มันเป็นจังซี่บ่
มือนี่มือนี่แต่ง
อ
บ่แมนกลมลงนู่นล่ะ
หน้าไป
ก้มลงเป็นยำถือเยเลย
มึงเอามาม่ามาใส่หัวตัวเคย
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดไหน
ก็แล้วแต่เรื่องเอาเงินอะไรแล้วล่ะจบละเออ
อ๋อ
งามอยู่มันยาว
น้องก็สวย
อ๋อเนี่ยเหรอ
โพดบ่
น้องก็
ยะมันยาวโพดบ่ผมมันน่ะตัดออกอีกหน่อยแหน่
สร้างจากปราสาทขุนเรือ
มาอันมาหาแม่ก็เป็นสาวบัดหาไปอยู่สังคมหมู่ก็เป็นผู้
เออ ถ้าสั้นก็รีดไปเลยรีดหน้าม้าไปเลยนั่นน่ะ
ไม่พรุ่งนี้เราจะไปกินเลี้ยงรอดอกันใช่ไหมเพราะว่าฝึกเสียจบพอดี
ป๊าดรอดอสาว
ก็ใส่ชุดนี้ไป
อ๋อมันมาก
ลงเบียร์หนึ่ง
น้องเบียร์ใส่
สีกาค่ะ
อันนี้ซะยั่วเยได้ฝืดเลย
เอาเขาคือพากันไปแต่หั้น
เอา
เอามันมัน
อย่าบอกเออจบอย่าปากครับมันบ่เหมาะกับผู้เฒ่า
เออ
พวกเราก็ต้องไปค่ะ
ปัจจุบัน เรานะมอสุก็ไปนั่งเคี่ยว
ที่อื่นที่อื่นเขายังไม่
ไป
หมาก
ฝึก
นี่กลับไหมนี่ไปนอนนู่นเหรอ
ไปก็กลับสิแม่เลยน้อง
เอาไกลก็ดอกสิมากลับจั่งใด
เอ้า
ไกลอะไร
ไก่
เขาออก
เซกา
อีหยังบ่ฮอดสี่สิบโลสับ
แขก เขาก็ออกแขกอะเนาะเขาก็คือแม่เขานั่นแหละ
ว่าฮอดยี่สิบโลจั่งใดเซก็เอาไปนี่คำตากล้าก็เท่าใดแล้ว
แม่ก็ไปบอกไอ้ คนเออ โอ้ยมันทางมันมีทางลัดแม่
มาหา
อย่าบอกเอออย่าบอกอย่าบอก
ลัดไม่ลัดมันก็สี่ห้าสิบห้าสิบโลหกสิบโลเลย
จะได้มา อันเนี้ยเสืออีลูกมีโป๊กไง
ผมว่าไปกลับเด้อจ้ะป๊าดคืองามแฮงมั่นใจหลายบ่ลูกนี่
หลวงปู่ใหม่
โอ้
โอ้ย
หลวงปู่มัน
หนูยอมแพ้
หลวงปู่มันแล้วหนึ่งหลวงปู่มันแล้วหนึ่ง
หลวงปู่มั่นแล้วหนึ่งโอ้
ก็ได้ขอนแก่นมึงเจอบอ
ก็เลยขอนแก่นยอมแพ้เลยค่ะ
เออ กระเทยขอนแก่นตายไปเลยค่ะ
ขอนแก่นขอนแก่นค่ะนี่ยังนี่
เออ
สกลที่กระเทยผี
เออเลิศแท้
อยากก่อ
สกลทินกระเทยผีแม่ซี่สีพระพระสีเน้น เน้นสีโยม
งอนเนสี่กู
ขอนขอนแก่นทินกันเธอยังก่อ
ทุละ
กระเทยผีวะ
สักคน
คอนบอขอนแก่นทินกระเทยป่วย ขอกคุ้ยอันลมตุ่มบ่มีอย่างเจริญเลย
เออเนี่ยอะสกลยังก่อนดินแดนกันเทพี่
บรูค่ะราชสิเตจบ
เออ
อันข้าวเหนียวไม่พูดได้สู่กูได้ ตายเบิด
เออวังเว้นไปใส่คนวังเว้น
เมาแล้ว
ไปกับหมอลำแล้ว
มันไปกับบอเฮ้ยมันไปกับบักเสือเซียน
อะไรเป็นพ่อลุงเหรอแม่ เป็นพ่อลุงเหรอแม่เอองามหลาย
ฉันฉัน
กินทำไมกินเวลามากินข้าวกันกินน้ำเปล่าไม่มีอะไรมากนะ
ไม่จะกินขนมตุบตับ
ขนมตุ๊บตับนะคืออัน
ตุบตับเนี่ย
เขาเออนมบ้าบิน
คืออย่างครับ
ผมจะบ้าบินไหม
เขาจะเอาเขาเอามานี่กินด้วย
ตาม ผู้ดีน้ำตุ๊บตับ
น้องแอฟ สวย
ขนมตุ๊บตับหมัดเดียวอยู่
เอาพูดให้ฟังอันอะไรเซเซกามันเลิศไหม
ไม่เลือดแม่ไม่ต้องไป
เอ อ
เออ
ไม่เลิกหรอกกระเทยเขาไม่ไปกัน
ไม่สิไปบอกหันฟังยัง
ไม่ผู้ชายทำไมเขาชอบผู้ชายเยอะไหม
ผู้ชายไม่เยอะ
ไม่มีผู้ชาย
มีแต่เกย์ใช่ไหม
เกย์ก็ไม่มีไม่มีใครเลยอืม
กาลิเลกาลิเล
ไม่มีไม่มีแม่มันนั้นไปเลย
ก็บอกว่ามีแต่กระเทย
มีแต่กาลิเล
มีสุกับไปผู้เดียวซื้อโลดว่าไปต้องซื้อดอก
อันนั้นแหละถือกล้องที่สุด
เออ
เล
อันนั้นมันถือกล้องละมันเลย
ย
ไปก็บ่ได้หยังกินแล้วก็อ้วนแล้วก็นอน
บ่สวยหันหน้าแม่เท่าแล้วก็ผู้ใดสิไปอยากไปยิกอย่างอยุหัน
ใส่แม่นหยัง
มูนี่แล้วเนี่ย
แม่นหยัง
เช็คทูบอดี้นะ
นี่ นี่
แม่นหยังนั่นน่ะ
พามาอย่างน่ะ
ฮะ
เอามาแม่นนัวส่วมมาแล้วมันปกปีสิไปอาบน้ำ
แม่นหยังคะ
เมื่อกี้สี่สิค่อยแข็ง
มื่อนี่
โอ้ย
อีนูสิค่อยเขียงเหรอ
เจ็บ
เนี่ยสี่เมนะเมมันหนึ่งเมได้หนึ่งเมได้หนึ่ง
อืม
เพิ่นพาลงมาเพิ่นเพิ่นสิพาลงมาสิได้เปรียบกูนะสักที
แต่แต่แต่เหรอ
อืม
เราบ่ถามจากคน
อุ้ย
อืมคุณใส่โบทกระดองมันหนาดิเด็กเสียดำมันมันในเต้นมือนี้ว่าเฮ็ดเฮ็ดแอปเฮ็ดซิปซิงเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบเจ้าของอินโนเซนต์โอ้ยกุ๊กกิ๊กใส่ถุงเท้าถุงเท้าให้กับโปกว่าเป็นเด็กน้อยนักศึกษา สาวมัธยมมัธยมบ่ว่าเป็น
เนี่ย
หนาขึ้นใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นเปรียบเทียบกับกูบ่ได้นะ
ก็ต้องไปด้วยกันได้
เพิ่นบ่เพิ่นเปรียบเทียบกับสัตว์บ่ได้เด้นางว่าไม่อยากจะมาเปรียบเทียบกับสัตว์
พูดไปหาเพื่อนสาวเพื่อนเพื่อนสาวคิดฮอด
พุ่นละแม่กูสีแดง
พ่อชื่ออะไรนะชื่ออะไร
พ่อกูซื้อหยาไปที่กลางเฮือนก็ยังบ่แนมน่ะ
มึงเอาเอื้อยเราด้วยจังเลยเราแค่หัว
เอองามแห้งคุณบ้าน
เมื่อน่ะพญามาเฮือนนั่นได้ปุ๋ยกูให้ยายเคที่ไปส่งเลยจ้ามันนะมันได้กูจะตีนเด็กใส่ขางห่าง
เออ รักกัน
เพื่อคนอื่นกูรักเบิดอีหมาเดี๋ยวกูบ่รัก
เออต้องรักกันสิ เป็นกระเทยด้วยกันน่ะ
บ่
อันนี้ล่ะน้องอะไรนี่
นูนี่
น้องมั่นค่ะ
น้องหมันอีหลีย่อมแพ้
สร้างบุญมา คันกูซูดอีนี่ก็เอาไปอยู่อีนี่มันเห็นแล้ว
เออ
น้องนูนี่
มันคักมันแน่
ไปเถอะยี่นี่นะ
อาบน้ำใส่นี่
อีมัน
ข้างหลัง
เมื่อไปอาบน้ำ
เอาห้องน้ำข้างนอกสิ
ข้างหลัง
ว้ายผู้ชายข่มขืนดิ
มันมีแต่มาสิมาเรียนสีมันอยู่หั่น
อ๋อคือห้องน้ำข้างนอกซั่น
ข้างหลัง ยังไม่ได้ทำใหม่เลย
ไม่ใช่เวลามาคนเดียวก็ไปอาบข้างนอกเหรอ
มันเป็นอาบน้ำข้างนอกเพื่ออยากไว้เขานะ
อาบข้างบน
ฮะ
ข้างบน
พออาบพุ่นแล้วมานอน
ไม่ปกติมันอาบอยู่วัด
อ่ะกูก็ไม่ได้อาบน้ำบ้านคือมึงนี่แหละ
อ้าวมันมันมันหนวดสิ
เอ้ ยเธอน่ะ
เออ
เธอเมาเหล้าวันนั้นน่ะ
กูได้กินเหล้าหลายๆแหม่ถอดสุดออกบน
เอ้า
เต
เลยจ้าถอดออกหมดจริงๆ
จะไปอาบทำไมข้างหลัง ถ้าอาบไปเขาก็จะเห็นไหมล่ะ
แล้วก็อาบนี่
เต้
เอออะไรเป็นผลเพราะอะไรวะมันนี่ได้บอได้ หล่อด้วย
คลิปอาบน้ำอยู่ไหนนะ
เออ
คลิปอาบน้ำอยู่ไหนนะ
เออเลิศสวย
เอาแล้วกูอายไหม
ตรงไหนสวย
ก็ไม่รู้นะ มันเออ
แค่ลูกกูมัน
เออ
เออ เลิศค่ะ โอ๊ยยอม
กระสาแล้วมีหนวดเนาะ
ยอมแพ้กับเทยบ้านนี้พี่น้องไปกันดอกบ๊ายบาย
เฮ้ย